ทำไมคลิปนี้ Godzilla มาผจญภัยกันมากเกิดจะคิงเกียวล่าหรือว่าตัวอะไรมาผจญภัยกันนะ นี่มาครบชุดกันเลยนะครับ มันเยอะกันมากเลยอะแล้วเราก็ปล่อยกันนะครับวันนี้เราจะไม่ทำคลิปฟังเราจะทำคลิปปล่อย ตามใจที่เขาจะทำอะไรนะครับเราก็ทำตามนั้นนะครับถ้าเขาห้าวเราก็ห้าวตามเขานะครับ นี่มีการปล่อยระหว่าง Godzilla King of the Monster กับ Godzilla Final War นะครับ มีการปล่อยกันเกิดขึ้น แต่เรายังไม่โชว์แล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวไปโดนสิ่ง ข้างหน้า แต่ไม่ต้องเราไม่ต้องกลัวแล้วกันนะหางคิงแล้วบางเราก็ไม่เป็นไร เราพ่นไฟโชว์แล้วกันนะครับ แบ่ง ไฟสี พ่นไฟใส่ใครก็ช่างแล้วก็ตามใจนะครับแบบว่าพอจะพ่นใส่ไปกว่าดีกว่า แต่ว่าไฟของ Godzilla ไป กินเกลไม่ใช่ ทุย อะไรอะเขาเรียกว่า King Godzilla King of the Monster นั่นแหละ มันไฟมันอะ ไฟมันอะมันสวยสว่างนะครับ Godzilla เลเวล16คงน่าจะสู้ผม พอไหวนะครับพอไหว แต่ไม่รู้ว่าสู้ได้เปล่ามันอาจจะอัพกันมาเยอะถ้าเป็น Godzilla 2019ผมนี่คงจะไม่ค่อยได้นะครับ มาพิมพ์คำว่าสวัสดี G O โอเค แบ่งเด็ก ไฟสีฟ้าด้วยเหมือนกัน นี่ก็ไฟสีฟ้านะเพื่อน อย่ามาใกล้นะไม่งั้นเดี๋ยวโดน อะไรวะ17โอ๊ย ทำไมภาคเดียวกันมันไม่แบบมันเอาผมเป็นคนเดียวเลยเนี่ยเจ้าหมูโตข้างหน้าที่มัน แบบ นี่คือมูโตตรงหน้าที่เราบอกมาเมื่อกี้นะครับ เนี่ยตาสีแดง สองตัวนะแบ่งทำไมมูโตกับ Godzilla มันแบบมาครบชุดกันจังวะ เนี่ยมูโตก็ยังมาครบชุด Godzilla ของ2019กับ Godzilla 2014เป็นตัวเดียวกันนะครับ ให้เจอกันเลเวล100ดีกว่า แบ่ง จริงด้วย ใครหลอดสีเหลืองมันเต็มแสดงว่าอย่าไปเพิ่งไปประหลาดใจนะครับไปดูมันใกล้ๆก่อน แต่ว่าต้องระวังหน่อยนะระวังหน่อยนะ สมมติเป็น1954เลเวล100เรา จะมาพ่นไฟ จะพอๆกับ เจ้าไก่กัน ไม่ใช่ เจ้าคิงโกฮะแบบเลเวลอะไรก็ช่างอะเลเวล1อะมันตีเรานะครับ ว่าเลเวลอะไรเขาก็ช่างเลเวล52อะมันตีเรานะครับ damage พอๆนั้นเลยครับ เราคงแบบเราเป็นตัวยืนไง เราก็ต้องสามารถพอไหวนะครับตัวอะไรก็ช่างนะก็พอไหวอยู่นะครับ ผมอยากให้ เจ้าคนนี้เป็น FC ผมมากเลยว่ะ ถ้ามันพิมพ์ว่า FC นะนี่โอ้โห ดีใจด้วยนะครับ แบบแบ่ง ทำได้ไหม เขียวมันไม่เขียว มันตัวจิ๋วตัวนั้นมันคือตัวจิ๋ว เวอร์ชั่น ที่ราคาแพงกว่าจิ๋วตัวสีเขียวนะครับ อย่างพ่นไฟอ่ะเหมือนกันเดะเลยมันก็เป็นจิ๋วเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับเป็นแบบเป็นยุค โชวะ ช่วงนี้อาจจะมาเสียงแปลกๆหน่อยนะแต่ว่าอยากทำเสียงแบบนี้ไงผมทำเสียงแบบนี้เพื่อว่าให้ทุกคนสนุกอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ดีนะครับเราจะมาปล่อย ฟ้ามา แบ่ง กูยัง ผมยังจำบัค Godzilla ตัวนี้ผม เวลาผมเห็นเจ้าจิ๋วเวอร์ชั่นบินได้อะนั่นแหละ ผมก็รู้สึกแบบ จำบัค Godzilla ตัวเนี้ยที่มันยืนบนฟ้า นั่นแหละครับที่มันยืนบนฟ้าผมยังจำได้อยู่เลยครับเวลาเจอตัวเนี้ย ผมก็จะนึกถึงตลอดเลยเวลาเจอเจ้า จิ๋วเวอร์ชั่นนั้นอะ แบ่งตัวข้างหน้าน่ะเป็น เฮเซอะผมไม่เคยเห็นแบบผมไม่ค่อยได้เห็นมาค่ากันเลยนะครับ เวลาผมเล่นเฮเซนี่ เต็มใจ ตาย ผมไม่ค่อยเห็นเฮเซแพ้ นะครับ ไม่ค่อยเห็นเฮเซแพ้เฮเซอะ ไม่ค่อยได้เห็นบัสสู้กัน แบบอันนี้มันประจนภัยเกินไปอะ มันแบบแบ่ง แบ่ง อ๋อมาคน เจ้าเฮเซนี่ คิดว่าจะทำอะไรดีได้ ตอนน่าจะเลเวลเยอะอยู่นะ น่าจะเลเวลเยอะอยู่แต่ว่าบีเอดี้ไง แกกันจะมาทำอะไรอะ ตีกูทีเดียวอาจจะสลายร่างไปเลยก็ได้นะ แบ่ง ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเรายกโทษให้ตลอดแบ่งถ้าแบ่งค่าเรือเหลือกาแบ่งกูฆ่าแบ่งเลย แล้วไม่ต้องมาขอโทษด้วยนะ เอ้ยขอโทษแบ่งก็ได้ จะเป็น FC อะแบ่งขออ่านกัน ใครสงสัย Final War เลเวลนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ฟาร์มเลย Final War ใครสงสัย Final War เลเวลนี้นะครับ ก็ สามารถมาพิมพ์คำว่า FC ผมเป็น FC พี่อะไรทั้งนะครับ มาแหละได้แหละครับ คือกด แบ่ง เฮ้ย ฮัลโหล เดี๋ยวนายก็จะมีภาคใหม่แล้วนะ เป็น Godzilla 2020 นะครับ ไปไปมาออกมา 2021 แทนก็ได้นะครับ แบบไม่ต้องชื่อ 2020 หรอก ชื่อ 2021 ยังดีกว่าเลยครับ แม่ง นายก็จะมีภาคใหม่ ตัวอ้วนกว่าเดิม แล้วมันก็จะมีบาร์บี้ก็ซิล่าธีมคริสต์มาสอีกไหมอะ ต้องมีแน่นอนครับ มีธีมคริสต์มาสผมจะซื้อนี่ไหมอะ ตังไม่ค่อยถ้าแบบก็ซิล่าธีมคริสต์มาสมันเติมนะกูร้องเลยอะเออ ร้องเลยอะ แบบมันแบบไม่ต้องเติมไม่ได้ไม่คิงอย่างเช่นคิงกิโลล่า ธีมคริสต์มาส เป็นแบบธีมอะไรพวกนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะคิงกิโลล่าแบบธีมคริสต์มาสผมถ้ามันออกมาอยากรู้ว่าเป็นยังไง นะครับ แบ่งถ้ามีตัวใหม่เข้ามาผมจะทำการรีวิวเลยนะกันนะครับ จบคลิปแบบสวยๆเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วก็อย่าลืมเป็นเพื่อนกับผมในเกมด้วยนะครับหรือใครที่อยากเจอผมเนี่ย ก็ มาภาวนาขอให้เจอพวกเนี้ย แต่ก็ต้องสงสัยเลเวลผมก่อนนะครับก็สงสัยชื่อผมก่อนนะครับที่ผมชื่อว่า AVAVNVTV นะครับ ก็สามารถ ไป ใช้กันเอาไป เจอกันได้ แบ่งใคร FC ค่าไม่ได้สนใจอะไรหรอกครับ FC ครับผมค่าเป็นแบบ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย จบคลิปแบบให้สวยๆงามหน่อยได้ไหม บาย